ชาวราศีตุลทุกท่านในช่วงนี้ก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ในช่วงของเดือนสิงหาคม ที่จะถึงนี้รับรองว่าดวงของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุล ในช่วงของเดือนสิงหานี้จะมีดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์ ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดนี้จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ การทำงานงานทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้าย หรือบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านเบื่องานเก่าๆอยากจะ ขอเปลี่ยนงานใหม่อันนี้ก็ย่อมจะเป็นไปได้เพราะว่าชาวราศีตุลนั้นมีโชคมีลาภแล้วในช่วงของเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป นับว่าในช่วงของวันที่สิบเจ็ดจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีสิงห์ชาวราศีตุลนั้นก็จะมีประสบการณ์ที่ดีๆจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ท่านรีบลงมือทำได้เลยการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านชาวราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นับว่าดวงของท่านนั้นมาแรงหยิบจับทำอะไรก็มักจะมีคนให้กำลังใจมีคนช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลนั้นจะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆเงินทองก็จะไหลมาเข้ามาหาท่านเรียกว่าอย่างง่ายดาย เงินที่ท่านเคยลงทุนเข้าไว้กับใครในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเงินทองชาวราศีตุลนั้นก็หาง่ายหาไม่ยากท่านจะออกเดินทางในช่วงนี้บ่อยครั้งสักหน่อยในเรื่องของการเดินไปเหนือใต้ อะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานท่านเป็นที่รักใคร่ของเจ้านาย จึงทำให้เจ้านายนั้นมีความสงสารเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศี ตุลนั้นจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีตุลก็จะมีรายรับเข้ามาท่านหลายช่องทางหยิบจับอะไรในช่วงนี้ท่านจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านชาวราศีตุล เรียกว่าท่านไม่เดือดร้อนท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านทำมานั้นก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ชาวราศีตุลก็จะยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการงานดีการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภนั้นก็จะมี เข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆชาวราศีตุลนั้นนับว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ท่านจะทำอะไรก็ จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินก็แล้วแต่ถ้าหากว่าท่านมีการขาดตกบกพร่องในช่วงไหนชาวราศีตุลก็จะได้ได้รับกับคำที่เรียกว่าช่วยเหลือกันอยู่เรื่อยๆเรียกว่าการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านตกงานอยู่ในครั้งคราวก่อนนั้นก็ถือว่าต่อจากนี้ไปท่านจะมีงานทำที่ดี เนื่องด้วยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้กำลังใจและให้ การสนับสนุนท่านในช่วงนี้จึงทำให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ชาวราศีตุลนั้นท่านจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือจะทำการเกษตรกรอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ ท่านจะมีผลกำไรกำไรที่ดีถ้าหากว่าท่านทำนาทำเกษตรกรพอเกี่ยวข้าวก็จะได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาอย่างไม่น่าเชื่อถ้าหากว่าท่านทำการเกี่ยวกับการค้าขายในช่วงนี้ก็จะขายดิบขายดีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านอยากได้อะไร ในช่วงนี้ท่านก็ย่อมจะได้ ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเงินทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็ถือว่าท่านหาไม่ยาก ท่านเป็นคนขยันรีบไฟฟ้าหาก็จะได้ในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าไม่ตกอับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งนั้น ในเรื่องของการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านก็ขอให้ชาวราศีตุลนั้น จงขยันหมั่นเพียรหมั่นทำงานต่อไปถ้าหากว่าเราขยันเราก็จะมีกินมีใช้ถ้าหากว่าเราขี้เกียจหรือว่าเราไม่อยากทำอะไรเราก็จะไม่มีเงินมีทองอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้บางคนขยันทำโน่นทำนี่ก็มีเงินทองมากมายในช่วงช่วงนี้ถือว่าชาวราศีตุลนั้นท่านเป็นคนที่ มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเงินทองนั้นจะหาง่าย เรียกว่าหาไม่ยากชาวราศีตุลนั้นท่านเป็นคนที่ มีใจบุญใจกุศลอีกด้วยช่วยเหลือสังคมงานส่วนรวมท่านก็ช่วยเหลือ งานสังคมอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าท่านช่วยได้ท่านก็จะช่วยชาวราศีตุลนั้นนับว่าดวงของท่านนั้นกำลังมาแรงทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอีกด้วยในช่วงต่อไปท่านจะได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนในคนอีกด้วยก็ขอให้ชาวราศีตุลนั้นจงประสบกับสิ่งดีๆในช่วงต่อไปนี้ ในเรื่องของโชคลาภวาสนาดวงชะตา ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจมีคนคอยสนับสนุนท่านเงินทองก็ถือว่าหาไม่ยากชาวราศีตุลนั้นจะหาได้ง่ายอย่างง่ายดายทำอะไรก็มีความสำเร็จเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาถ้าหากว่าท่านทำการเกี่ยวกับ การค้าขายก็จะขายดิบขายดีอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านรีบลงทุนได้ท่านจะมีกำไรกำไรอย่างงามหรือว่าอย่างสวยงามก็ว่าได้เงินทองนั้นจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ท่านจะมีงานที่ดีอีกด้วยงานที่ท่านทำนั้นเป็นงานที่เรียกว่าคนอื่นนั่นบอกทำยากแต่ท่านสามารถทำได้ ในช่วงนี้ถือว่าการงานนั้นจะมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆงานดีก็มีเงินเข้ามาหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี โชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางคนนั่นจะมีโชคมีลาภถึงกับออกรถป้ายแดงก็มีในช่วงนี้บางคนก็ออกรถ เรียกว่าเป็นว่าเล่นก็ว่าได้รถใหม่ๆทั้งนั้นในช่วงนี้บางคนก็มีบ้านมีครอบครัวก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันบางคนไปทำงาน ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนก็หอบเงินหอบทองเข้ามาให้ท่านในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษนั้นจะมีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านนึกคิดสิ่งไรท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจและ ให้ผู้จัดทำรายการนั้นได้มีกำลังใจได้มาพบกันอีก ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี